ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่17ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิมมีชายคนหนึ่งชื่อมีคา เขากล่าวกับมารดาว่า เงินหนัก 1,100 เชเขลที่แม่คิดว่าถูกขโมยไป และข้าพเจ้าได้ยินแม่สาปแช่งขโมยอยู่ ที่แท้ข้าพเจ้าเอาไปเอง มารดาก็ตอบว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรลูกเถิด เมื่อเขาคืนเงินหนัก 1,100 เชเขลแก่มารดาของเขา นางกล่าวว่า แม่จะเอาเงินนี้ไปถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับลูก แม่จะทำรูปสลักและหล่อรูปเคารพให้ลูก ดังนั้นเขาจึงคืนเงินให้แก่มารดา และนาง นำเงินหนัก200 เชเขลไปให้ช่างเงินทำรูปเคารพขึ้นมาตั้งไว้ที่บ้านของมีคา มีคาคนนี้มีหิ้งบูชา เขาทำเอโฟดและรูปเคารพต่างๆ และตั้งบุตรชายคนหนึ่งของตนให้เป็นปุโรหิต ในสมัยนั้นอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ปกครอง ทุกคน ต่างทำตามที่ตนเองเห็นดีเห็นชอบ มีหนุ่มเลวีคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในเขตของตระกูลยูดาห์ มาจากเบธเลเฮมในยูดาห์ เขาจากที่นั่นมาเพื่อหาที่พักอาศัยแห่งใหม่ ระหว่างทาง เขามาถึงบ้านของมีคา ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม มีคาถามเขาว่า ท่านมาจากไหน เขาตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนเลวีมาจากเบธเลเฮมในแผ่นดินยูดาห์กำลังหาที่พักอาศัย มีคาจึงกล่าวว่า มาอยู่กับข้าพเจ้าเถิด มาเป็นบิดาและเป็นปุโรหิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะให้เงินท่านปีละ10 เชเขล พร้อมทั้งเสื้อผ้าและอาหาร ดังนั้นหนุ่มเลวีจึงตกลงอยู่กับเขา เขาเป็นเหมือนบุตรชายคนหนึ่งของมีคา จากนั้นมีคาแต่งตั้งชายหนุ่มเลวีผู้นั้นให้เป็นปุโรหิต อาศัยอยู่ในบ้านของเขา และมีคากล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงดีต่อข้าพเจ้า เพราะว่าชาวเลวีคนนี้มาเป็นปุโรหิตของข้าพเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่ 17 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังอยู่ในสถานการณ์หรือมีปัญหาอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดนะครับอยู่ในข้อที่ 3 พระคัมภีร์ได้บันทึกว่า เขาจึงนำเงิน 1,100 แผ่นนั้นมาคืนมารดา และมารดาพูดว่า เงินนี้แม่ขอถวายแด่พระยาเวห์เพื่อลูก ให้ทำเป็นรูปแกะสลักและรูปหล่อโลหะ บัดนี้แม่จะคืนมันให้เจ้า พี่น้องครับ แม่ของมีคาไม่ต้องการให้ลูกชายได้รับคำสาปแช่งที่ขโมยเงินของเธอไป และแม่ของมีคาคิดไปเองว่าวิธีการแก้ไขที่จะไม่ให้ลูกของตนเองได้รับคำสาปแช่งก็คือการนำเงินนั้นกลับไปสร้างเป็นรูปเคารพนำเงินนั้นสร้างเป็นรูปเคารพ ซึ่งมีผลก็คือทำให้มีคาได้กราบไหว้และนมัสการรูปเคารพ ซึ่งการกระทำอย่างนั้นเป็นการขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งบันทึกไว้ในอพยพบทที่ 20 บอกว่าอย่าทำรูปเคารพใดๆไว้กราบไหว้บูชา หลังจากนั้นมีคาก็ได้แต่งตั้งให้ลูกชายของเขาเป็นปุโรหิตประจำบ้านของเขาตามความคิดของตนเอง ที่บอกว่าตามความคิดของตนเองก็เพราะว่าจริงๆแล้วบุคคลที่จะเป็นปุโรหิตได้นั้น พระเจ้ากำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นคนในเผ่าเลวีเท่านั้น แต่มีคาไม่ใช่เผ่าเลวี มีคาเป็นเผ่าเอฟราอิม เหตุที่แม่ของมีคาสร้างรูปเคารพ เหตุที่มีคาแต่งตั้งลูกชายของเขาเป็นปุโรหิต ทั้งที่ไม่ได้มาจากเผ่าเลวี เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ในช่วงระยะเวลานั้นของผู้วินิจฉัย ไม่มีผู้นำที่จะปกครองดูแล และแนะนำหรือให้คำปรึกษา เมื่อประชาชนขาดผู้นำเขาจึงตัดสินใจทุกสิ่งตามใจตนเองบันทึกไว้ในข้อที่ 6 สมัยผู้วินิจฉัยนั้นเป็นสมัยที่ประชาชน ต่างคิดต่างตัดสินใจทำอะไรตามใจตัวเองเพราะไม่มีผู้นำ พี่น้องครับพระคัมภีร์ พูดอย่างชัดเจนว่าที่ใดก็ตามที่ไม่มีการนำ ประชาชาติก็จะพินาศ มีคนบอกว่า ประเทศที่มีผู้นำที่ไม่ดี ก็ยังดีกว่าประเทศที่ไม่มีผู้นำเพราะประเทศที่มีผู้นำที่ไม่ดี อย่างน้อยก็ยังมีกฎมีระเบียบมีกฎหมาย ให้คนในประเทศนั้นต้องปฏิบัติตามรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม แต่ประเทศที่ไม่มีผู้นำก็ไม่มีคนออกกฎไม่มีระเบียบ ทุกคนอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจก็จะเกิดความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นมาก คนต้องการผู้นำพระเจ้าจึงสร้างเรา และเรียกเราว่าเราเป็นแกะ เรียกคริสเตียนว่าเป็นลูกแกะของพระเจ้า เหตุผลที่เรียกเราว่าเป็นแกะไม่เรียกเราว่าเป็นสัตว์ประเภทอื่น เพราะแกะนั้นเป็นสัตว์ที่พิเศษที่แตกต่างจาก สัตว์ประเภทอื่น แกะนั้นจะต้องมีผู้เลี้ยง และผู้เลี้ยงแกะนั้นจะเดินนำหน้าแกะ แล้วแกะจะเดินตามหลังผู้เลี้ยง แกะต้องการผู้เลี้ยงที่เป็นผู้นำพระเจ้าเรียกพวกเราว่าเป็นแกะก็แปลว่าพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการผู้นำ เราต้องการศิษยาภิบาลเราต้องการคนที่จะมาแนะนำและให้คำปรึกษา แกะแตกต่างจากวัวควาย วัวควายนั้นผู้เลี้ยงไม่ได้เดินหน้า แต่วัวควายนั้นผู้เลี้ยงจะเดินอยู่ข้างหลังและไล่ต้อนมันที่จะให้มันเข้าคอกซึ่งแตกต่างจากแกะ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าใช้คำว่าแกะแทนตัวของพวกเราที่เป็นคริสเตียน และใช้คำว่าผู้เลี้ยงแทนตัวของผู้นำฝ่ายวิญญาณแทนตัวของศิษยาภิบาลของผู้นำคริสตจักรของเราก็แสดงว่าพระเจ้าต้องการให้สมาชิกทุกคนให้คริสเตียนทุกคนนั้นมีพี่เลี้ยงมี mentor มีผู้นำฝ่ายวิญญาณมีผู้ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา นั่นคือสิ่งที่เป็นความตั้งใจของพระเจ้าคริสตจักรจะต้องมีผู้นำ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าเหมือนที่พระธรรมกิจการบทที่20ข้อ28บอกว่าพระเจ้าได้แต่งตั้งเราผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลผู้นำดูแลฝูงแกะที่พระองค์ไถ่มาด้วยพระโลหิตของพระองค์ ผู้นำคริสตจักรจะรับการแต่งตั้งจากพระเจ้า ไม่ใช่ว่าในโบสถ์นั้นไม่มีใครเป็นผู้นำเลยสักคนทุกคนเป็นสมาชิกเท่าเทียมกันหมดใครอยากจะสอนใครอยากจะแบ่งปันพระคัมภีร์ทำได้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยใครอยากทำแล้วก็ทำตามใจตัวเองหมด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับในสมัยผู้วินิจฉัยซึ่งจะสร้างปัญหาต่างๆวุ่นวายให้เกิดขึ้นแต่คริสตจักรของพระเจ้าไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในระบบของคริสตจักรของพระเจ้านั้นแม้ทุกคนจะเป็นคริสเตียนเท่ากันหมดแต่มีบทบาทที่แตกต่างกันบางคนเป็นสมาชิกธรรมดาบางคนเป็นมัคคนายกบางคนเป็นผู้ปกครองดูแลคริสตจักรที่มีหน้าที่เทศนาสั่งสอนและให้คำปรึกษาแก่สมาชิก นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง บอกกับเราไว้ในระบบการปกครองของคริสตจักรคริสตจักรใดก็ตาม ไม่มีระบบผู้นำที่จะดูแลฝูงแกะของพระเจ้าก็จะทำให้สมาชิกนั้นตัดสินใจทุกอย่าง ตามใจของตัวเองและก็จะผิดพลาดได้ ในโคโลสีบทที่1ข้อ28อาจารย์เปาโลพูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนอาจารย์เปาโลบอกว่าพระองค์นั้นแหละเราประกาศอยู่โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคนด้วยสติปัญญาทุกอย่างเพื่อจะถวายทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์ เปาโลบอกว่าในคริสตจักรนั้นจะมีผู้นำและผู้นำนั้นมีหน้าที่ในการสอนในการให้คำปรึกษาในการสร้างสาวกลูกแกะโดยมีวัตถุประสงค์ให้ลูกแกะหรือสมาชิกทุกคนนั้นเติบโตเต็มที่ในฝ่ายวิญญาณเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ก่อนที่จะนำไปมอบถวายให้กับพระเจ้า การเชื่อฟังคำสอนของผู้นำการเชื่อฟังคำปรึกษาของผู้นำจะทำให้สมาชิกเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเปาโลจึงบอกว่าผู้นำคริสตจักรมีหน้าที่เตือนสติเหมือนหน้าที่สอน มีหน้าที่สร้างสาวกเพื่อทำให้สาวกนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ จะเติบโตได้ก็ต้องเชื่อฟังคำสอนเชื่อฟังคำแนะนำเชื่อฟังคำให้คำปรึกษานั่นคือหน้าที่ของสมาชิกส่วนหน้าที่ของผู้นำก็คือ สอนเราสร้างชีวิตเราให้เจริญเติบโตเพื่อที่จะนำเราไปมอบถวายให้แก่พระคริสต์พี่น้องครับการไม่มีผู้เลี้ยงการไม่มีผู้นำจึงเป็นความเสี่ยงที่สมาชิกหรือแกะจะตัดสินใจผิดพลาดและทำตามใจตัวเอง และจะได้รับผลของการตัดสินใจที่ผิดพลาดนั้นเหมือนที่เกิดขึ้น กับ ครอบครัวของมีคาซึ่งตัดสินใจผิดพลาดไปสร้างรูปเคารพ โดยรู้เท่าไม่ถึงการและทำให้คนรุ่นถัดมานมัสการรูปเคารพ ตัดสินใจผิดพลาดไปแต่งตั้งคนในเผ่าเอฟราอิมเป็นปุโรหิตซึ่งผิดจากพระวจนะของพระเจ้า เพราะไม่รู้จะไปปรึกษาใครเพราะไม่มีผู้นำในสมัยของผู้วินิจฉัย จำไว้นะครับคริสตจักร มีระบบโครงสร้างมีผู้นำที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าที่จะดูแลฝูงแกะด้วยความรักให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและฝูงแกะจะปลอดภัยพระคัมภีร์บอกว่ามีที่ปรึกษามากก็ปลอดภัยอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ซึ่งเรื่องของมีคาได้สอนเราว่า เราจำเป็นที่ต้องมีผู้เลี้ยง พระเจ้าสร้างเรามา และเรียกเราว่าแกะ พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เรา เลียนแบบนิสัยของแกะก็คือแกะจะต้องเดินตามผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงจะเดินนำหน้าแกะ ผู้เลี้ยงจะหาอาหารให้แกะผู้เลี้ยงจะดูแลแกะและแกะจะเชื่อฟังและทำตามทุกประการเพื่อแกะนั้นจะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์และแกะนั้นจะปลอดภัยจากอันตรายขอพระเจ้าให้พวกเราทุกคนเป็นลูกแกะที่ดีของผู้นำของเราและขอให้ผู้นำศิษยาภิบาลทุกคนเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของลูกแกะและนำแกะไปในทางของพระเจ้าขอให้ลูกแกะทุกคนก่อนจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญได้ปรึกษาหารือกับผู้นำของเขาผู้เลี้ยงของเขาด้วยความรอบคอบขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่องานคริสต์มาสอัศจรรย์ในค่ำคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้พี่น้องก็คงได้ฟังได้ชมคำพยานของคุณรมสุรินทร์แชมป์สนุกเกอร์โลกนะครับที่มันเป็นพยานว่าเขารู้จักกับพระเจ้าและพระเจ้าทำให้เขานั้นได้กลายเป็นแชมป์สนุกโลกและได้รักษาเขาให้หายจากการเป็นโรคโควิดและพี่น้องคงได้ฟังคำเทศนาแล้วถึงเรื่องของชีวิตที่ต้องเชื่อมต่อชีวิตที่ต้องคอนเน็กกับพระเจ้าถ้าเกิดเราอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเราต้องเชื่อมต่อเราต้องคอนเน็กเราต้องรู้จักกับพระเจ้าพี่น้องสามารถที่จะแชร์ คำเทศนาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นไปยังผู้สนใจทุกคนที่ท่านอยากให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าอยากให้เขาคอนเน็กกับพระองค์นะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายของคริสต์มาสอัศจรรย์ให้เราอธิษฐานให้มีคนเข้ามาฟังอย่างมากมายมากกว่า4คืนที่ผ่านมาและมีคนได้รับความรอดมีคนกด #11 หมายความว่าต้อนรับพระเยซูมีคนกด #55 หมายความว่าอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่มากขึ้นให้เราอธิษฐานเผื่อค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขออธิษฐานเผื่อค่ำคืนวันนี้ซึ่งจะเป็นค่ำคืนสุดท้ายของงานคริสต์มาสอัศจรรย์ในปีนี้ขอให้มีคนเข้ามาฟังมากกว่า4คืนที่ผ่านมาขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรให้คนที่มาฟังทุกคนได้รู้จักกับพระคุณและความรักของพระเจ้าและขออธิษฐานเผื่อในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งหลายโบสถ์ได้เทศนาได้จัดงานคริสต์มาสในโบสถ์ของตนเองขึ้นนอกจากคริสต์มาสออนไลน์ตั้งแต่ 21 ถึง 25 วันที่ 26 ก็ยังเป็นวันอาทิตย์ที่โบสถ์ต่างๆนั้นจะได้จัดงานคริสต์มาสขอให้มีคนมาเชื่อพระเจ้าในวันนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อกับคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไม่สบายพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บขอพระเจ้าช่วยเหลือคริสต์มาสอัศจรรย์ไม่เป็นเพียงอัศจรรย์เรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เป็นการอัศจรรย์เรื่องของการที่ โรคภัยไข้เจ็บของเราจะได้รับการรักษาให้หายด้วยพระเยซูพระองค์ทรงมาในโลกนี้โดยมาเทศนาพระวจนะของพระเจ้ามาประกาศข่าวประเสริฐและมาวางมือรักษาโรคดังนั้นเราจึงมีสิทธิอำนาจให้เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยหรือพิมพ์รายชื่อโรคภัยไข้เจ็บลงมาและเราจะสั่งด้วยกันพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราสั่งโรคโควิดจงออกไปเส้นโลหิตในสมองแตกจงหายเป็นปกติเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบจงขยายตัวขึ้นต้อในตาไซนัสไมเกรนจงออกไปจากทุกร่างกายความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงจงกลับสู่ภาวะปกติไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาปัญหาต่างๆจงหายไปเดี๋ยวนี้โรครูมาติซึมโรคเกาต์โรค กระดูกต่างๆจงออกไปจากทุกร่างกายที่เป็นการชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพาตการเป็นอัมพฤกษ์จงยุติลงร่างกายส่วนนั้นจงมีพลังขึ้นเคลื่อนไหวได้กระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนจงหมดไปเนื้องอกทุกจุดมะเร็งทุกจุดจงฝ่อลงโรคซึมเศร้าโรคคิดจะฆ่าตัวตายจงออกไปจากความคิดของคนที่กำลังคิดอยู่ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลา ย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ที่อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์